สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำสันในทอดกรอบคลุกผงปาปริก้าค่ะ นี่ก็คือสันในไก่ แป้งทอดกรอบ น้ำเปล่า ผงปาปริก้า ผงปรุงรส ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแช่ไก่ก่อน เอาแค่น้ำท่วมประมาณนี้นะ น้ำก็ประมาณไม่ถึง500นะ ประมาณ300เอาแค่น้ำท่วมค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป แช่ไก่ไว้ สัก20นาทีค่ะ ไก่จะได้มีรสชาตินะคะ แช่ไว้สัก20นาที ค่ะ หลังจากที่ครบ20นาทีแล้วนะคะ จากนั้นนำขึ้น ลงในแป้งทอดกรอบค่ะ นำลงให้หมดเลยค่ะ จากนั้นคลุกแป้งค่ะ จากนั้น นำลงน้ำค่ะ สะบัดสะบัดนิดนึงนะ สะบัดแป้ง ค่ะ จากนั้นนำลงน้ำค่ะ นำลงให้หมดเลยค่ะ จากนั้นนำขึ้นค่ะ นำขึ้น ลงในแป้งแห้งเลยนะคะ แป้งแห้งเมื่อกี้นี้นะ นำลงเลยค่ะ เอาขึ้นนำลงให้หมดเลยค่ะ จากนั้น คลุกแป้ง จากนั้นสะบัด สลัดแบบนี้เลย สลัดให้ขึ้นเกล็ด สลัดแรงๆเลยก็ได้ แบบนี้ นะจะขึ้นเกล็ดหรือไม่เกล็ดก็จะ วิธีนี้เลยค่ะ จากนั้นนำลงทอดค่ะ นำลงทอดค่ะ สะบัดเลยนะคะ สะบัดแรงๆเลย จะได้ขึ้นเกล็ดสวย น้ำมันไม่ต้องร้อนจัดนะ เอาแค่ ไม่ต้องไฟแรง ไฟกลางค่อนไปอ่อนก่อน ไก่เราจะได้กรอบนอกนุ่มในนะ ยังไม่ต้องรีบคนนะคะ ค่ะ พอเริ่มเซ็ตตัวแล้วเราก็คนได้ค่ะ เห็นไหมเกล็ดสวยมาก ค่ะ เราก็จะทอดไปจนกว่าจะเหลืองกรอบค่ะ ค่ะ พอเหลืองกรอบทั่วชิ้นแล้วเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ สวยมาก ก่อนนำขึ้นให้เร่งเป็นไฟแรงนะ จะได้ไม่อมน้ำมัน ค่ะ จากนั้นพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ค่ะ พอสะเด็ดน้ำมันแล้วนะ จากนั้นนำมาคลุก ผงบาร์บีคิว มากน้อยตามชอบ ชิมค่ะ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมากค่ะ สันในไก่ทอดกรอบคลุกผงบาร์บีคิว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ